เคารพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ค่ะอ่าวันนี้นักเรียนตื่นโรงเรียนมาเช้ากันใช่ไหมคะคุณครูรู้ว่าบางคนอาจจะยังไม่มีสติอ่ะวันนี้ครูมีเกมมาให้เล่นกันนะครูจะสาธิตนะคะก่อนอื่นถ้านักเรียนตบมืออย่างนี้ให้พูดคำว่าแม่น้ำ
แม่น้
แม่น้ำลำคลอง
ำลำคลอง
มหาสมุทร
มหาสมุทร
ค่ะ แล้วคุณครูจะทวนคำสั่งนะคะ ถ้าครูสั่งว่าแม่น้ำให้ทำยังไงคะ
แม่น้
ลำคลอง
ำลำคลอง
มหาสมุทร
มหาสมุทร
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะตั้งใจดีนะคะทุกคนหนึ่งสองสามลำคลองค่ะ
ลำคลอง
ถูกต้องค่ะมีสติอยู่แม่น้ำค่ะ
แม่น้
ช้าช้าเร็วๆนะคะแม่น้ำค่ะ
ำแม่น้ำ
ลำคลองค่ะ
ลำคลอง
มหาสมุทรค่ะ
มหาสมุทร
แม่น้ำค่ะ
แม่น้ำลำคลอง
ลำคลองค่ะ มหาสมุทรค่ะ
มหาสมุทร
แม่น้ำ
แม่น้
ลำคลอง
ำลำคลอง
มหาสมุทร
มหาสมุทร
อ่ะทุกคนมีสติดีใช่ไหมคะสังเกตไหมคะจากกิจกรรมที่เราทำไปเมื่อกี้ มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างคะ
น้ำค่ะ
ค่ะเหมือนจันทิมาค่ะน้
ค่ะ แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ย เราใช้น้ำทำประโยชน์อะไรบ้างคะ
อาบน้ำค่ะ
กินค่ะ ดื่มค่ะ
ไปล้างรถได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ทีนี้คุณจะมาวัดนะคะว่านักเรียนคนไหนจะรู้จักประโยชน์ของน้ำมากที่สุดจากกิจกรรม
นักเรียน
นะคะ
วันนี้ครูจะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องตกลงกติกากันก่อนว่าครูอ่ะจะให้เวลานักเรียนทุกคนแค่ สิบห้า นาทีแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มนะ แล้วให้นักเรียนวาดรูปเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำอ่ะขอตัวแทนกลุ่มออกมาเลยค่ะ เราจะมีเวลาให้แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มระดมความคิดวาดรูปเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำตามความคิดของในกลุ่มแล้วก็ตั้งใจกันนะคะ
เอาเร็วๆได้ไหม วาดคนกำลังจะแปรงฟันค่ะ
อ๋อ
อันนี้
อันนี้มันเป็นประโยชน์ของน้ำยังไงคะ
เป็นประโยชน์ที่คนใช้ใช้แปรงฟัน
อ๋อ งั้นเป็นเขาเรียกประโยชน์ต่ออะไรคะ
และทำความสะอาดประโยชน์ต่อคนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมอยากวาดอะไรเพิ่มอีกไหม
มีเดี๋ยวมีผักตรงนี้อีกนิดนึง
ค่ะ อ่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้ว เอางี้ครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของตัวเอง อ่ะ ขอกลุ่มแรกเลย กลุ่มไหนจะมาก่อนคะ
หนูค่ะ
เชิญวรัญญาค่ะวรัญญายกมือก่อนออกมานำเสนอผลงานที่วาดรูปเลยค่ะ
ค่ะกลุ่มหนูนะคะก็วาดประโยชน์ของน้ำก็คือว่าอ่ายกอ่าเป็นรดต้นรดน้ำต้นไม้ค่ะทำให้พืชเจริญเติบโต
อ่า รูปนี้คือประโยชน์ของน้ำที่เพื่อนบอกว่านำเสนอเกี่ยวกับการร รดน้ำต้นไม้นะคะ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ต่ออะไรคะ
พืชค่ะ
ต่อพืชค่ะ
อ๋อ สุดยอดมากเลยค่ะ ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เขาไปนั่งที่ได้ กลุ่มที่หนึ่งออกไปแล้วนะคะ อาครูขอกลุ่มต่อไปเลยดีกว่า เชิญค่ะ ของกลุ่มสุชานะคะ อ่าเล่าให้เพื่อนฟังเลยว่าวาดรูปเกี่ยวกับอะไร มันมีประโยชน์ยังไง
อันนี้ อันนี้เป็นรูปของน้ำที่มีประโยชน์ต่อคนค่ะ ใช้แปรงฟันได้ทำความสะอาดร่างกายได้ค่ะ
อ๋อ เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช่ค่ะ
ประโยชน์ต่ออะไรนะคะ อีกรอบนึงย้ำให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อคนค่ะ
คน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
หนูมีคำถามค่ะ
ได้ค่ะ
อาจารย์คะน้ำอ่ะประโยชน์ต่อคนคือใช้ภายนอกแล้วนะมีประโยชน์ต่อภายในไหมคะ
มีค่ะ อย่างเช่นอะไรเอ่ยที่ประโยชน์ต่อภายในในร่างกายของเรา
กินค่ะ กินน้ำเราก็กินน้ำทุกวัน
ใช่เราสามารถกินน้ำได้ นอกจากนี้เรายังเอาน้ำไปทำอะไรได้อีก
เอาไป
ทำอาหาร
อ่า เห็นไหมทำได้ทั้งดื่มแล้วเอาไปประกอบอาหารได้ไงคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา อย่างเช่นอย่างนี้ก็คือภายนอก
อ๋อ
อย่างภายนอกมีอะไรอีก
ภายนอก
น้ำที่ใช้ในภายนอกเลย
ล้างรถ
ล้างรถถูกต้องอ่า
ล้างจาน
อย่างนี้เป็นต้นใช่ค่ะ ขอบคุณกลุ่มสุภามากนะคะเชิญนั่งที่ค่ะ อ่ะ ต่อไปอ่ะ หลังจากที่วาดรูปเสร็จแล้วเราจะมีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาให้ดูกัน อ่ะ พร้อมยังเอ่ย
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
ตกลงกับครูก่อนนะว่าจะตั้งใจดู โอเคใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
การ์ตูน เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ
ประโยชน์ของน้ำ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคนเรามีชีวิตอยู่โดยขาดน้ำได้ไม่เกินสามวัน โดยร่างกายของคนเรานั้นต้องการน้ำหล่อเลี้ยง เพราะน้ำเป็นส่วนสำคัญต่อร่างกายของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยปกติแล้วเราจะได้รับน้ำราวสองในสามของปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ดังนั้นเราควรดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วทุกวัน และน้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่เราใช้ในการประกอบอาหารในครัวเรือน ใช้ในการชำระร่างกายของคนเราให้สะอาด หรือล้างภาชนะต่างๆให้สะอาด น้ำมีความจำเป็นสำหรับการเพาะปลูก แหล่งน้ำนั้นยังเป็นที่อยู่ของปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ ซึ่งคนเราใช้เป็นอาหาร น้ำเป็นแหล่งพลังงาน โดยเราสามารถสร้างเขื่อน หรือกักเก็บน้ำไว้ในที่สูง ปล่อยให้น้ำไหลลงมาตามท่อ เข้าสู่เครื่องกังหันน้ำ ผลักดันใบพัด ให้กังหันน้ำหมุน เพลาของเครื่องกังหันน้ำที่ต่อเข้ากับเพลาของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จะหมุนตามเกิดการเหนี่ยวนำขึ้นในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้า แม่น้ำลำคลอง ทะเล มหาสมุทร เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งที่สำคัญ ทัศนภาพของริมฝั่งทะเลและน้ำที่สะอาด เป็นแหล่งท่องเที่ยวของมนุษย์ วิธีการอนุรักษ์น้ำ การใช้น้ำอย่างประหยัดคือวิธีการอนุรักษ์น้ำวิธีหนึ่ง การใช้น้ำอย่างประหยัดช่วยลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าน้ำลง และลดปริมาณน้ำเสียที่จะทิ้งลงแหล่งน้ำมีปริมาณน้อยลง และการป้องกันการขาดแคลนน้ำด้วยการสงวนน้ำใช้ในบางฤดู หรือสภาวะที่มีน้ำมากเหลือใช้ ควรมีที่เก็บน้ำไว้ใช้ เช่น ทำบ่อกักเก็บน้ำ การป้องกันน้ำเสีย การไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลหรือสารพิษลงในแหล่งน้ำ น้ำเสียที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล ควรมีการบำบัดและขจัดสารพิษก่อนที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำ การนำน้ำเสียกลับไปใช้ใหม่ น้ำเสียที่ไม่สามารถใช้ได้ในอีกกิจกรรมหนึ่ง อาจใช้ได้ในอีกกิจกรรมหนึ่ง เช่น น้ำทิ้งจากการล้างภาชนะอาหาร สามารถนำไปรดต้นไม้ได้ เพื่อนๆรู้กันแล้วนะครับว่าทรัพยากรน้ำมีความสำคัญกับเรามาก ดังนั้นช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำกันไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีน้ำสะอาดใช้กันนานๆ วันนี้ผมหยดน้ำต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
หลังจากที่ทุกคนได้ชมวิดีโอไปแล้วใช่ไหมอ่ะมีอะไรที่แตกต่างเพิ่มเติมจากที่ตัวเองนำเสนอหรือไม่
มีค่ะ
มีค่ะ
อ่าเชิญสุภาค่ะ
เขาเอาไปสร้างเขื่อนค่ะ
สร้างเขื่อนเพื่ออะไรคะ
เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ
ใช่เป็นประโยชน์ของน้ำอีกอย่างหนึ่งแล้ว
เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ
เชิญน้ำโพค่ะ ใช่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมจากการที่ทุกคนวาดรูปและทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหม
ค่ะ
อ่าต่อไปเลยจะเชิญอาจารย์สุชาดานะคะ มาให้ทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งกันค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนหลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้เรื่องน้ำไปแล้วเดี๋ยววันนี้ครูจะมีแบบทดสอบมาแจกให้นักเรียนทำนะคะ อ่ะ
ค่ะ
ค่ะจากคำสั่งนะคะจะให้นักเรียนนะคะการเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นการอนุรักษ์น้ำแล้วก็การเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่เป็นการอนุรักษ์น้ำนะคะเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนทำแบบทดสอบห้านาทีค่ะจากนั้นเราจะมาเฉลยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันตรวจค่ะ
ได้ไหม
ทำได้
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
อ่ะหมดเวลาทำแบบทดสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ แลกเปลี่ยนกันตรวจเลยค่ะ แลกกันเลยค่ะ
แลกกันแลกกัน
อ่าแลกกันแล้วนะ อ่าจากคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ โนบิตะชอบเปิดน้ำทิ้งไว้ในขณะที่แปรงฟัน นักเรียนคิดว่าเป็นการอนุรักษ์น้ำไหมคะ
ไม
ไม่เป็นค่ะ
่ค่ะ
ไม่เป็นเพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าเขาเปิดน้ำทิ้งไม่มีประโยชน์
อ่าค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ใจแอนตัดต้นไม้ในป่ามาทำของเล่น นักเรียนคิดว่าเป็นการอนุ่รักษ์ไหม
ไม ไม่
ไม่เป็น
ทำไมคะทำไมถึงไม่เป็น
เพราะว่าพอตัดต้นไม้แล้วก็ไม่มีป่า
ใช่อ่ะ
ค่ะ
มันมีป่าที่เป็นแหล่ง
แหล่งใช่ต้นน้ำลำธาร
น้ำลำธารใช่ไหม อ่าต่อไปข้อสามเมื่อหมีภูเห็นน้ำที่เปิดทิ้งไว้หมีภูจะรีบเดินไปปิดทันที เป็นการอนุรักษ์ไหม
เป็นการอนุรักษ์น้ำ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าประหยัดค่ะ
เป็นการประหยัด
อ่าเป็นการประหยัดนะ ต่อไปข้อที่สี่คิตตี้ล้างจานแล้วเทน้ำทิ้งลงในแม่น้ำลำธาร
ไม่
เป็นการ
ไม่เป็นการ
เป็น
ไม่เป็นเพราะอะไรคะ
อนุรักษ์
ทำให้แหล่งน้ำเสีย
อ่าทำให้น้ำเน่าเสีย ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ มูมูนำน้ำจากการล้างจานมารดน้ำต้นไม้เป็นการอนุรักษ์ไหมเป็นการอนุรักษ์เพราะอะไรคะ
เป็น
เพราะว่าเอาน้ำที่ใช้ไปแล้วมาใช้ประโยชน์ได้อีก
ค่ะต่อไปข้อที่หกนะคะ โรงงานของซินเดอเรลล่าไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย
ไม
ไม่
เพราะอะไรคะ
ถ้าปล่อยน้ำเสียลงที่อื่นก็จะทำให้น้ำแหล่งน้ำเสียด้วย
อ่าค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดสโนไวท์รองน้ำฝนไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค
เป็นค่ะ
เป็น เป็นการอนุรักษ์ไว้เพราะอะไรคะ
สำรองน้ำไว้ใช้
อ่าสำรองน้ำไว้ใช้ ต่อไปข้อที่แปดแอเรียลทิ้งขยะลงทะเล
ไม่ ไม่เป็น
ไม่เป็นเพราะอะไรคะ
แหล่งน้ำเสีย
อ่ามันจะแหล่งน้ำเสียนะสกปรกด้วย ต่อไปข้อที่เก้าคุณตาของเบนเทนตักเตือนเมื่อเบนเทนเปิดน้ำในห้องน้ำทิ้งไว้
เป็น
เป็นเพราะว่า
เหมือนเป็นการอนุรักษ์สร้างปลูกฝังให้ประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็น อ่าเป็นการปลูกฝังช่วยกันให้ประหยัดน้ำตอนที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าวันวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เรื่องน้ำค่ะ
อ่า เรื่องน้ำแล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
การอนุรักษ์ค่ะ
อนุรักษ์น้ำ การอนุรักษ์น้ำนักเรียนจะเห็นว่าน้ำมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้าง
คน
คน
สัตว์
สัตว์
พืช
อ่า พืช มีประโยชน์ต่อคนสัตว์พืชและนักเรียนคิดว่าจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เรานั้นใช้น้ำได้อย่างพอเพียง
เราจะต้องประหยัดค่ะ
อ่า ประหยัด
ใช้น้ำอย่างมีคุณค่าค่ะ
อ่าใช้น้ำอย่างมีคุณค่า
เราจะต้องรณรงค์ปลูกฝังด้วย
อ่ารณรงค์ปลูกฝัง มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็ไม่ทำลายแม่น้ำอย่างเช่นทิ้งขยะลงแม่น้ำ
อ่า ไม่ทำลายแม่น้ำโดยการทิ้งขยะนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ
เออน้ำไม่ใช่แล้วเอามารีไซเคิลใช้ใหม่ได้ค่ะ
อ่า ได้ เอารีไซเคิลใหม่ได้นักเรียนสังเกตเห็นว่าถ้าเราต้องการให้ใช้น้ำอย่างพอเพียงนะคะ เราต้องมีการอนุรักษ์น้ำนะคะ เพื่อให้น้ำนะคะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ